เอาวันนี้นะครับผม ทางลูกค้านะครับได้สั่งราวตากผ้าขนาดหกขุนนะครับตัวหนามานะครับเป็นราวเดี่ยวสองชั้นโดยใส่ยูเนียนเพื่อทำการแกะถอดประกอบได้ง่ายนะครับผมโดยในหนึ่งชุดนะครับจะมีขาอยู่สองขามีราวด้านบนแล้วก็ราวด้านล่างนะครับผมวิธีการประกอบนะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือเอาราวบนนะครับวางนอน และก็ใส่ขานะครับผม พยายามขันให้แน่นนะครับผม แล้วก็พยายามให้ตัวยูเนียนนะครับอยู่ชนกับตัวสามทาง อ่า แล้วเราก็วางคว่ำลง ต่อมานะครับผมก็จะใส่ราว ด้านล่าง อ่าโดยการขันเข้าไปที่สามทางก่อน แล้วก็ต่อมาก็ใส่ตัวยูเนียนนะครับผม แล้วเราก็ขันเกลียวล็อกเข้าไป อ่าเห็นว่ามันกระดกเดี๋ยวเราปรับขานิดนึงนะครับผม ปรับ อ่ะอ่ะลอง อ่าเราทำการปรับขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นราวตากผ้านะครับความสูงที่สองเมตร ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนส่วนขาอยู่ที่ห้าสิบเซน ความแข็งแรงทนทานเราสามารถโหนได้เลยนะครับผม โหนเหยียบได้เลยนะครับผม อ่า ครับขอบคุณครับผม